อาโหมดการขับขี่นะครับของเจ้า Tracer ไนน์ จี ที Plus นะครับ จากตัวก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เอ่อโหมดการขับขี่นะครับจะแบ่งเป็น A B C D นะครับ ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยเหมาะกับใช้สถานการณ์ไหนอะไรยังไงเราก็ไม่ค่อยรู้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้บอก แต่ว่าพอมาเป็นตัว จี ที Plus นะครับตัวนี้นะ มันจะบอกโหมดชัดเจนฮะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าสี่โหมดครับ เริ่มจากโหมด street ฮะ โหมด street ก็จะเป็นเนี่ยครับ อัตราการเร่งนะครับ ก็จะเป็นเนื้อแท้ปกตินะครับ ดั้งเดิมของเจ้าสเปค เก้าร้อยซีซี นะครับ ซี พี ทรี ตัวนี้แหละนะครับ แรงบิดเนี่ยถือว่าติดมือแบบดึงหน้าหงาย แต่ยังไม่กระชากวิญญาณใช่ไหมเนี่ยพอเราเปิดเงี้ยครับ เนี่ยแค่จะพุ่งออกไปแบบตามมือที่เราบิดเลยนะครับ แต่ยังไม่ถึงขนาดว่าติดมือจนแบบหน้าหงายกระชากวิญญาณนะครับ ก็จะประมาณนี้ อัตราเร่งเนี่ยถ้าเราอยู่เกียร์ห้านะความเร็วจาก สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยปู๊ดขึ้นมาเนี่ยแป๊บเดียวดีมากโดยที่ไม่ต้อง change เกียร์ช่วยเลยนะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูนะแต่ความเร็วต่ำมากๆนะครับ อ่าดูนะ จากห้าสิบครับไอ้เกียร์ห้านะทุกคนดูดิไม่ต้อง change เกียร์ช่วยเลยนะเห็นไหมสามารถขึ้นมาได้แบบสบายๆเลยอ่าขึ้นมาได้แบบสบายๆเลยฮะอ่าไปโหมดต่อไปครับ โหมดต่อไปจะเป็นโหมดสปอร์ตนะแน่นอนสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่แรงที่สุด แรงกว่าโหมด street เมื่อกี้อีกนะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการเร่งกันว่าเป็นไงบ้าง โอ้โหโอ้ไอ้เมื่อกี้ที่ผมบิดอะตัวผมมันยังไม่โยกนะทุกคน มันมีแค่แบบหน้าหน้าหงายนิดหน่อย แต่โหมดสปอร์ตนี่คือแบบ โอ้โห อันนี้คือกระชากวิญญาณอะคือตัวไปแล้ววิญญาณยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะแต่ตัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูอัตราเร่งกันจาก ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ว่ามันจะเร็วประมาณไหนนะครับ เทียบกับเมื่อกี้ดู อันนี้โหมดสปอร์ตนะฮะทุกคนอ่าความเร็ว ห้าสิบ เช่นกันนะครับ โอเคไปฮะ โอ้ขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมาก โอ้ขึ้นเร็วมากแรงมากทุกคนโอ้ขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมาก แล้วก็ torque ถือว่าหนักมือมาก โอ้ติดมือมากๆเลย โอ้ขี่สนุกมากโหมดนี้ แต่ถ้าขี่ในเมืองน่าจะลำบากนะ แต่ถ้าออกทริปแบบเนี้ยเป็นโหมดสปอร์ตนะโอ้โหทุกคน แต่นิดเดียวอ่ะ ความเร็วขึ้นมาร้อยสามร้อยสี่เลยอ่ะ บิดนิดเดียวเอง เนี่ยดีมากเลยอ่ะ เอ้ยเจ๋งว่ะ แรงจริงสมคำล่ำลือนะ จี พี ทรี ตัวนี้ โหมดต่อไปฮะโหมด custom นะครับ custom เนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับปรุงแก้ไขได้เลยนะ เซตได้เลยนะว่าเราต้องการเอ่อความแรงนะครับ ความปลอดภัยอัตราเร่งอะไรประมาณไหน เข้าไปเซตในเมนูตั้งค่าได้เลยนะครับของแต่ละคน โหมดสุดท้ายฮะ โหมด rain ครับสำหรับโหมด rain เนี่ยแน่นอนนะชื่อก็บอกแล้วว่า เอาไว้ขี่ตอนที่ฝนตกพื้นเปียกถนนลื่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแรงบิดมันก็จะจะไม่ได้ติดมือกระโชกห้างนะ เหมือนเหมือนโหมด street แล้วก็สปอร์ตก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยขณะผมเปิดคันเร่งเยอะแล้วนะ มันจะมีจังหวะหน่วงอยู่ทุกคน คือต่อให้คุณเปิดคันเร่งเยอะแค่ไหนอะแต่มันก็จะค่อยๆขึ้นเนี่ยฮะ ค่อยๆขึ้นแบบเนี้ยนะครับทำให้ความแรงที่มันกระโชกห้างเมื่อกี้หายไปดูเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมเนี่ยอันนี้บิดไปแล้วแต่รถเพิ่งไปนะ บิดไปแล้วแต่รถเพิ่งไป อันนี้โหมด rain บิดแล้วแต่รถเพิ่งไปนะครับ ตอนความแรงลงมาเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น เพื่อกันล้อสไลด์ด้วยนะครับในสำหรับในโหมด rain นี้นะฮะ อ่ะก็จะมีสี่โหมดตามนี้ครับผม แต่ส่วนตัวชอบโหมดสปอร์ตที่สุดเลย ถ้าขี่นอกเมืองนะ ถ้าขี่ในเมืองเนี่ย street ก็พอครับ โอ้สะใจมากโหมดสปอร์ตนี้